อาจารย์มาแล้ว
เจ๋งมากได้ความรู้จากผอ.นี่คือที่สุดแล้วอะ ทุกอย่างแบบว้าวความรู้ใหม่ๆมาแค่เมื่อกี้หยิบก้านมาแล้วก็ฟุบฟุบฟุบแล้วก็เป่าแค่นี้ก็เท่แล้วอะ
เออ
กินได้แล้ว
นี่พอบอกนี่กินได้ด้วย
โอ้โห
ถ้าเราเก็บแบบช่ออ่อนแบบนี้จับไปนุ่มๆเงี้ย
นุ่มๆ
คือมันยังกินได้อยู่ไม่ต้องไปนึ่งแบบที่เป็นคาเวียร์ดอยเมนูของร้านเรา
ไม่
รูปแบบนี้คือจริงๆแล้วอะถ้าอยากจะเอาเป็นตกแต่งขายอะก็ต้องตัดแบบนี้
ต้อง ก่อนนี้นิดนึง
อ๋อต้องเขียว
ก่อนนี้ด้วย
ก่อนนี้
หน่อยปะคะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ่าเขียวอ่อน
นี่ประมาณนี้ประมาณแล้วก็มัดเป็นช่อแล้วก็ต้องเอาห้อยหัวลง
แสดงว่าถ้าเราปล่อยเป็นทุ่งรวงทองแบบนี้คือได้
ได้เม็ด
สำหรับได้เม็ดก็คือเอาไปทำแป้งเอาไปทำวีด
ทำแป้งทำอะไรก็ว่าไปละ
ว่าไปเท่านั้นกับเก็บไอ้พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะเก็บเอาไปประดับก็ได้เหมือนกัน
ได้ ช่วงแห้งแต่ถ้าเก็บช่วงนี้นี่มันเวลาเราไปดับน้ำครับมอดมันจะชอบ
แต่ถ้า จะสวย
อืม
มันจะร่วงง่ายเราต้องเก็บช่วงนี้
อ๋อ อ๋อแล้วจะขึ้นมาเป็นรวงสวยพอดีอ๋อเคล็ดลับในการเป็นคนเล่นข้าวสาลี
ครับใช่ อืม
คนเล่นข้าวทุกพันเลย
อันนี้คือคานี
อ่า
เฮ้ยขานี่พองขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
น่ารักอ่ะ
เฮ้ย
ลองกำเจ้า
เข้าพอ
แต่มัน
ดอยสะเก็ด
ออกเป็นสีชมพูก็สวยนะคะ
ไอ้กำเหนียว ข้าวเหนียวดอยสะเก็ด
มันจะ
ลุ้นคนหุงลุ้น เฮ้ย
นี่มัน
ดีหอม
นี่ต้องบอก
อ๋อนี่
นุ่ม
ต้องบอกให้ลูกค้าบอกว่าคุณค่าทางโภชนาการมีคืออย่าง
คุณค่าของขาหนีเป็นยังไงพอ
เพราะว่ามันทำให้ไอ้ปลายโครโมโซมเราเหี่ยวช้าลง
นี่ไงอันนี้แหละที่เขาบอกว่า
ต้องอายุวัฒนะ
ข้าวอายุวัฒนะ
อืม
ขาหนีแล้วอร่อยด้วยหมอ
อืมอร่อย
อืม
ก้อนของขาหนีก็เหมือนข้าวเหนียวอยู่แล้วนะผมว่ามันความเหนียวข้าวเหนียว
เอาครับมัน จะเหมือน
ฉะนั้นมันก็เหมือนข้าวเหนียวหมูทอดเหมือนกันนะแต่ว่ามันมีความข้าวเจ้า
ถ้าทำข้าวต้มเหมือนกับมันคล้ายข้าวญี่ปุ่นอะ
ของเลย
นี่ต้อง
ข้าวแบบข้าวหนึบๆกินกับข้าวแห้งๆอ่ะ
ไปผสมกับข้าวเหนียว มัน
เฮ้ยอันนี้สี
ก็
อ่าฮะ
สวย
อันนี้มือปีกอ คุณค่าโภชนาการคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ก็ฟิลอายุวัฒนะเหมือนกัน
คือถ้ากินนี้อายุ100
เนี่ย
ปีถ้ากินอันนี้ไปด้วยก็เหลือ50 ปี
อ้าว
ที่มช
หอมมะลิเฉยๆ
มะลิ105
ใช่วันนี้105
ข้าวอ่อนคือพวกอำเบอร์ต่ำ
เป็นข้าวหอมมะลิกล้อง
ใช่
ถ้าไปขัดก็ขาวก็ของดีออกหมด
อันนี้กินกับนี่ได้กินกับแกงก็ได้หมายว่านะเพราะมันคืออะไรที่เราเคยกินอยู่แล้ว
ที่มันอยู่ในถุงอันนั้นน่ะเดียว
คือเหมือนกัน เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะแล้วนี่คือข้าวเราเองเนี่ยเหรอ
ใช่ที่เราปลูก
แล้วลองคิดว่านี่คือข้าวที่เราปลูกเองรู้สึกยังไงบ้าง ภูมิใจปะ เฮ้ย
เนาะปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ไม่มีเคมีทั้ง
ยาก็ไม่พ่น
อันนี้แค่
ยาก็ไม่ได้พ่น
ไม่อยากคุยเลยอ่ะ
ไม่ใส่เคมีแล้วกัน
เออ
อย่างเงี้ยอยากรู้ว่าถ้าใส่เคมีหรืออะไรปุ๋ยเข้าไปมันจะทำให้ผลผลิตได้มากขึ้นหรือเปล่า
โครงสร้าง ได้แต่ว่าโครงสร้างบางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไป
หายไป
เพราะของธรรมชาติมันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ดีอ่ะ
นี่
มันคือข้าวกล้องอ่ะ แต่ข้าวกล้องส่วนใหญ่เราจะคิดว่ามันเป็นสีดำๆ
อ๋อ
อันนี้มันคือข้าวขาว
ที่มันได้เยอะมาเนี่ยเพราะตอนนี้ที่เยอะคือขายมันอยู่ตรงนี้มันก็เลยแบบรู้สึกว่า
ข้าวไม่ขัดสี
ไม่ขัดสีแล้วกรุบกรอบ
จะเอาอะไรไปให้เชฟเขาบ้าง เนี่ย
เหนียว
ว่าแบบนี้
หอม
หอมหอมหอมหวานหวานอ่ะ
อืม
แต่พวก
กินข้าวเปล่าเนี้ย
ไอ้
ก็ได้
วันนี้เราไปวิเคราะห์ดูแล้ว
แต่เรากินกลับดีกว่า
นั่นเชื่อบุญนั่น
คือกำเจ้ามชแล้วก็ของมชผสมกัน
อันนี้คือข้าว
ข้าวเหนียวคือข้าวเหนียวนี่เป็น
นี่คือตัวลูกเลยอ๋อนี่คือตัวลูกที่ทั้งหอมแล้วก็เป็นแบบกำไง
ผมจำไม่ได้ว่าเป็นพ่อหรือแม่มันหรอกมันผสมกันกลายเป็น กำมชเจ้ามช
อ๋อไม่ใช่อันนี้พ่อ
อ้าวแล้วมันออกมาเป็นตัวนี้
ไม่หมายถึงว่าอันนี้พ่อแม่มัน
พ่อแม่ พ่อแม่
อ้าวเราอยากกินตัวลูกอ่ะ
ตัวลูกมันอยู่นู่น
ตัวลูกมันก็ ไอ้กำเจ้ากำมชไง
ที่มันผสมกัน
แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงพอมันก็คือออกเป็นตัวอย่างนี้
กำเจ้าดอยสะเก็ด เจ้าดอยสะเก็ด
มันออกมาทรงคือว่าเมล็ดคล้ายมะลิแต่สีดำ
ใช่
เฮ้ยแล้วก็กินเหมือนข้าวกล้องกรุบๆเหมือนกันเฮ้ยก็ดีนะแล้วก็
เหมือนกัน
ข้าวก่ำ
หอมด้วย
มันเหมือนข้าวก่ำข้าวบาเล่ข้าวเหนียวข้าวก่ำเหนียวแล้วมีก่ำเจ้า
ไหนบอกว่าเป็นข้าวเหนียวนะ
กำเจ้านะ
อ๋อก่ำเจ้า
อันนั้นกำเจ้า
ใช่
ก็คือเหมือนข้าวเหนียวผสมกับข้าวเจ้าแล้วก็ออกมา
อันนั้นก่ำเจ้า อันนี้ขนม
เป็นข้าวเจ้าเลยแหละ
เป็นข้าวเจ้า
เป็นข้าวเจ้าเลยแหละแต่มันสีดำ
ข้าวก่ำก็คือก่ำก็คือสีดำมันจะเหมือนข้าวไรเบอรี่
แต่ภูมิจำได้
ตอนนี้ข้าวดอยเราอ่ะมี10 กว่าสายพันธุ์ 10 สายพันธุ์นี่ข้าวสาลีอีก10 กว่าสายพันธุ์โอ้โหตายแล้ว สมเป็นแหล่งเรียนรู้จริง
จบบัญชี
แบรนด์นิว feel good that rice
ค่ะ
นั่นข้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา รีวิวข้าวที่เราปลูกก็คือข้าวขาหนีนะคะ เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะคะ เรียกว่าเป็นข้าวดอยชนิดหนึ่งที่เราเอาสายพันธุ์นี้มาปลูกที่แบรนด์ New Feel Good นะคะ ตอนนี้เริ่มขายแล้วนะคะ ข้าวขาหนีจะมีลักษณะกลมนะคะ คล้ายๆกับข้าวญี่ปุ่น ปีนี้เราปลูกพันธุ์นี้นะคะ ซึ่งเป็นข้าวอายุวัฒนะนะคะ ที่ช่วยลดการก่อของโครโมโซมในร่างกายนะคะทำให้อายุวัฒนะหรือว่าทานแล้วเนี่ยจะทำให้ดูอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเราจะทานหรือว่าเราสั่งข้าวขาหนีจากแบรนด์ New Feel Good แล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการหุงอย่างไรนะคะ ไปหุงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องซาวข้าวก่อนนะคะ สักประมาณ2น้ำนะคะ เพราะว่าจะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในข้าวนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปหุงค่ะ แล้วว่ามันจะหอมมาก ดูเมล็ด นี่ เราใช้1ถ้วยตวงนะ น้ำเย็น
เต็มค่ะ
ไปหุงข้าวกันค่ะ ตอนนี้เราก็หุงข้าวแล้วนะคะ รอประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาข้าวขาหนีเวลาสุกจะหอมแล้วก็ฟูขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ผ่านไป 8 นาทีนะคะ เริ่มมีไอน้ำออกมาแล้วนะคะ กลิ่นข้าวหอมมากค่ะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราจะมาเปิดดู 1 2 3 โอ้ ข้าวมันจะเป็นลักษ ษณะอย่างนี้นะคะ กลมๆนะคะ เงาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานกันค่ะ มันกลิ่นแบบ ไม่เหมือนข้าวที่เรา ดมมันเป็นเอกลักษณ์มากมันข้าวมันมีเปลือกหุ้มของเขาอะแล้วก็พอเขาสุกเขาก็จะแตก เนี่ยมันจะเงาเงาอะค่ะ เหมือนคล้ายๆข้าวกล้องนะหรือว่า เหมือนเป็นข้าวกล้องแล้วบวกความเป็นลักษณะเป็นข้าวกลมๆเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะคะ การทานมันจะกรุบกรอบเป็นเม็ด ลื่น หอม แล้วก็มันหอมข้าวใหม่ด้วยค่ะ เฮ้ยกลัวกินแล้วแบบหน้าอ่อน เขาบอกว่าเป็นข้าวอายุวัฒนะไง สารอาหารเขาครบถ้วนและอีกอย่างนะคะ ข้าวที่ไร่แบรนด์ New Feel Good เนี่ยไม่ใช้สารเคมีก็ปลอดภัยสะอาด ปลูกกับมือแล้วก็เสิร์ฟกับมือนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ทานนะคะ ถ้าชอบอยากทดลองชิมข้าวขาหนีนะคะ ก็ติดต่อมาที่ LINE แอดนะคะแบรนด์ New Feel Good นะคะ หรือว่า bnfg.shop นะคะ มาทานข้าวที่มีคุณประโยชน์ไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ อร่อยมาก แค่นี้ก็อร่อยมาก คือถ้าคุณลดน้ำหนักอยู่นะคะ จะบอกเลยเมนูนี้อยู่ท้องได้ทั้งวันเลย
ฝากติดตาม journeyteerak ทั้งช่องทาง
Journey
Facebook และก็ YouTube นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งรัวๆเลยนะจ๊ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง